<laughs> สองไอายนี่มาแล้ว
อันนี้เป็น
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ถนนลอยฟ้า
ถนนลอยฟ้า อำเภออะไร
จังหวัดเลยเส้น
เราบู พายุลูกเห็บมา
ภาพสวยมากเลย
บอกใคร
บอก ในที่สุดเราก็มาถึง
หัวหยึงมากเลยตอนนี้
ในที่สุดเราก็มาถึงที่หมาย
ไม่มีคนป่วยให้ฉัน
เหลือกล้วยให้นางหน่อย
ป๊าดวิวแบบหลักล้านมาก โอ้ หนาวตอนนี้หนาวน้ำฝน น้องบรรยากาศมันดีมากเลยนะ โอ้ยลมแห้ง ฉันเองก็หนาว เพราะฉันใส่เสื้อแขนกิน แขนแสงไม่เข้าหน้าฉันเลย
มันถนัดตรงนี้ว่า
ดากฉันเปียกแล้วนะ ไม่ ถ้าหันทางนี้แล้วลมมันก็จะอันนั้นผมฉันไง
กรุณาปล่อยใจให้ไปกับสายลม
อุ้ย ลมแรง บรรยากาศมันดี
มาดามแนน
<laughs> มาดามโลด <laughs> พี่น้อง วันนี้เรามีการแสดงอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะวันนี้ก็เลยถือโอกาสแวะมา
การแสดงที่จังหวัดเลยแต่ว่าบูมาก
เกือบฮอดใจเกาะเพชรบูรณ์ มันคือถนนลอยฟ้าที่ยินตาเหลิมเพิ่นเสิร์ชแล้วก็ เพิ่นบอกว่าต้องได้มาต้องได้มา
ไม่ มันเคยผ่านมาแล้วครั้งหนึ่ง
ที่แรกว่าสิบินโดรนที่เฮ้ย
ต้นแห้ง
ลมแรงมาก สังเกตจากผมรถปิวแวงแวง อันถือกล่องให้ก้อนสิมา
นี่เลยเขาเรียกว่า
นี่เหลือพะนะ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะโอโซนเหรอ
อะไร
เออ นี่แหละสูตรโอโซนอย่างเต็มที่
โซโอนเหรอ อุ้ยลมแห้ง
โอ้
เป็นหวัดได้เด้นี่
เบื้องนาน บรรยากาศตอนฝนหยุดตกพอดีนะ ไอพี่
<laughs> อย่าอย่าโซ่หัวบางหลาย
เปียวเปียวสเปรย์มาสีดผมเซ็ตผมเซ็ตผมไปจะพี่แล้ว
เออแล้วเลย
พี่น้อง ป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวจัดส่งเสีย
โอ้เลยบ่ได้เบิ่งมุมสูงเนาะ
โอ้ยเลยบ่ได้กินกาแฟ
เสียดาย
นางเอาโดรนมาว่าจะบินโดรน
มันบินได้อยู่เพราะว่ามันเขาเขาเขตอนุเขาอนุญาตให้บินอยู่
มันลมแรงมาก บินอยู่แต่ว่ามันนี่
พี่น้องฟันอยู่
โอ้ยบรรยากาศแบบ
ภาคเหนือ โอบกอดด้วยรัก
มันเป็นการเดินทางมันเป็นอหย่างที่สมปูสมปุยแห้งเพราะว่า เฮาผ่านแดดมาคือออกจากรีสอร์ทนี่คือแบบแดดเปี้ยงหัวแตกคือแบบทากันแดดทั้งหน้าทั้งตัวเลย แล้วทีนี้พอขับมาได้ประมาณห้ากิโลนี่แหละพายุลูกเห็บ พายุลูกเห็บเขาแล้วแบบ บ่หลุดบ่หลุดขับต่อได้ต้องได้จอดอยู่อันหน้าบ้านกับเจ้า แล้วทีนี้พ่อ อุ้ยหนาว
ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ
วันนี้พ่อพายุลูกเห็บผ่านไปกะครับ มาอีกกระบูฝนมาเด้พ่อวิทย์วิทย์ฝนมาบัดนี้ขึ้นโน่นเขามาอีกบัดนี้แดดออกอุ้ยงามมาคักสดชื่นเลย แล้วก็เราก็มาถึงที่หมายด้วยแบบ สวัสดิภาพ แต่ว่าขามขามฝากไปทางผุนคือ
บรรยากาศ
อันนั้นเด้คือฝนเด้เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศ ชัดๆนะคะ เดี๋ยวให้ชมแบบพาโนรามา
เย็นสบาย
ให้ชมแบบสามร้อยหกสิบองศา
สูตรอย่าเพิ่มที่แบบ
ลมแห้ง
แรงมาก
ก่อน <laughs> ดามโหลดเพิ่นว่าเพิ่นสิมาจิบกาแฟคักๆนี่
มาทำเนี่ย
โอ้ อันนี้คือเป็นพื้นที่ที่ติดโอโซนอันดับสองของประเทศบ่ <laughs> เอาคือว่ามีโอโซนมองใดมีโอโซนบ่เออขอจำผิดมอง นี่
ถ่ายรูปสวยมาก
นี่ไง ฉันอยู่สูงสุด หัวฉันเพิงหมดแล้วนี่ มันดีมากเลยนะ อุ้ยดูนู่นสิ บรรยากาศคือดีมาก ว้าว รับอากาศอันบริสุทธิ์ นี่ต้องเห็นแบบนี้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน โอ้เบิ่งห้องน้ำไปตะเข้าไปตะเข้าเฮ็ดดีดี
โอ้บรรยากาศมันดีเลย
มันดื้อมาก หนาว หนาวน้ำฝนจะว่างหรือว่า
ข้ามไปทางคุณทางคุณก็สวยใช่
ฮะ
ทางนู้นก็สวย
ออกหลังไปมึงที่ตมติดติดวะเนี่ย
ไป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 
กินข้าวแล้วได้ฝนตกอยู่พุ่นเห็นบ่
วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
โอ้ป๊าด
ฝั่งนี้ก็ว้าว
มาหน่อย เร็วเร็วเร็วอ่ะอ่ะเพิ่นเพิ่งเหลือมาแล้ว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 
<laughs> ไอจิตู
มาแล้ว เอาเอาเอาไงฟังงานไงฟังงานไงฟังงานเฮ้ยเพื่อนเพื่อนจกพุงมันจกพุงมันลูกนานบาสโอ้ย
เอ้ยอย่าให้เขาหยอก <laughs>
ของเกินแล้ว
วิวหลักล้านจริงๆนะครับ
นี่แบบ
เอียมิน
เออ ฝนตกคุณ
เออ
อุ้ยหนาวแล้วเหลือไปพี่น้องเข้ากันนี่ล่ะโคสิมาหอดผ่านพายุฝนมาสั้นนี่อ๋อเหยียบขี้ตม ไปโน่นไปโน่น
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ทางล่องลอย
อ่ะ